สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้นั้นมีอะไรต่างๆนะจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ fan meetup ภาพรวมแล้วก็เรื่องที่น้องลิซ่าของเราไปที่เกาสงตอนนี้นะจ๊ะแล้วก็เรื่องอื่นๆที่ประกอบขึ้นมาอีกมากมายเลยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะมาเริ่มจากเรื่องแรกกันเลยแล้วกันนะจ๊ะพอน้องลิซ่าของเรานั้นถูกแฟนๆพบเห็นว่าน้องลิซ่าของเราแล้วก็ทีมเราเนี่ยใช้ private jet ในการเดินทางไปประเทศต่างๆนะจ๊ะในทัวร์คอน fan meet ครั้งนี้นั่นเองเนาะซึ่งช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ตารางงานที่กระชั้นชิดแบบนี้ ล่าสุดนะจ๊ะลิซ่าน่าจะถึงเกาสงไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนะจ๊ะทุกคนนะซึ่งก็ต้องบอกว่า oh my gosh การใช้ private jet แต่ละรอบนะต้องบอกโอ้โหมันก็ไม่ได้ถูกๆนะทุกคนราคาหลักแสนหลักล้านอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะแต่ว่าน้องลิซ่าทุ่มทุนทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นการแบบโอ้ตกแต่ง stage ให้กับทุกคนเห็นปะจอ LED ใหญ่โอ้โหใหญ่เท่าบ้านอะไรเงี้ยให้เห็นกันทั้งคอนเสิร์ตอะไรประมาณนั้น ระบบทรงระบบเสียงแสงสีแบบจัดเต็มทุกอย่างลงทุนเนี่ยโอ้น่าจะเป็นหลักร้อยล้านนะจ๊ะเพื่อให้คุ้มค่ากับที่ทุกๆประเทศเนี่ยตอบรับน้องลิซ่ามาด้วยดีนั่นเองแล้วก็มีการโซเอาในทุกประเทศนะจ๊ะซึ่งแอดก็มีวิดีโอเนี่ยมาฝากให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยในจังหวะที่น้องลิซ่าของเราออกจากสนามบินที่เกาสงแล้วก็เข้าไปที่รถตู้นะจ๊ะเพื่อทำการเดินทางไปพักผ่อนกันนั่นเองเพราะว่าเดี๋ยวบินเยอะมากๆก็น่าจะมีการเหนื่อยล้า jet lag กันสักเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะจ๊ะซึ่งต้องบอกว่าบัตรที่เกาสงอารีนารอบนี้ทุกคนขายหมดภายในเวลาแค่ 12 นาทีเท่านั้นพระเจ้า เร็วจนหน้าขนลุกไม่ไหวนี่ถ้าเกิดเกาสงอารีนาใหญ่กว่านี้หรือจุคนได้มากกว่านี้เนี่ยก็คงจะแบบว่า <laughs> ไม่ต่างกันมากอยู่ดีนะจ๊ะเดี๋ยวแอดมาบอกในส่วนของอารีนาต่างๆของแต่ละประเทศว่ามีการจุคนได้มากเท่าไหร่นะจ๊ะซึ่งตอนนี้เขามีการรายงานออกมาแล้วว่ายอดแฟนๆทั้งหมดที่จะเข้าชมน้องลิซ่า fan meet ในครั้งแรกครั้งนี้ในเอเชียเนี่ยก็จะรวมกันราวๆ 70,000 คน ซึ่งที่สิงคโปร์อินดอร์สเตเดียมนะจ๊ะก็ 12,000 ไบเทคไลฟ์แบงคอก 10,000 คน Beach City International Stadium จาการ์ตา 20,000 คนนะจ๊ะเยอะสุดเนาะเกาสงอารีนา 15,000 เอเชียเวิลด์อารีนาที่สุดท้ายนะจ๊ะก็คือ 14,000 คนนั่นเองนะทุกคนนะ Oh my gosh บะจ้าง ถือเป็นการตอบรับที่แบบจุกๆนะจ๊ะอ๋อแล้วทีนี้เราก็มาหันดูทางน้องลิซ่าของเรากันบ้างใน IG ก็มีการมาอัพทั้งรูปภาพนิ่ง แล้วก็ IG Story ให้เราได้ดูกัน ขอมาเริ่มกับที่ภาพ IG Story กันก่อน เพราะมีช่อดอกไม้จากบูการีเป็นรูปตัว L ใหญ่มาก มีความประดิษฐ์ประดอยมาอย่างดีนะจ๊ะ เพื่อลูกสาวของคุณพ่อบาเบนของเรานะจ๊ะ โอ้อลังการมาก น่าจะสูงเท่าแบบคนนั่งอะไรประมาณนี้เลยอะทุกคน ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นเค้กจากลาบูบูพอน้องลิซ่าเนี่ยไปโปรโมทที่ Vanity Fair มาหนึ่งแล้วก็โปรโมททั่วโลกอยู่แล้วเป็นปกตินะลาบูบูเขาก็รักไม่ไหวมาสนับสนุนรอบนี้ แล้วก็ <laughs> ลาบูบูในรอบนี้เป็นในธีม New Woman นั่นเองนะทุกคนนะน่ารักมากเวอร์นะ ส่วนภาพใน IG อื่นๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพ HD ที่แอดรอคอยอยู่นานมากแล้ว ลุคที่เราจะได้เห็นชัดๆที่สุดก็บน IG น้องลิซ่าเนี่ยแหละจ้า ชุดแดงแรงฤทธิ์แต่งตัวแบบรู้ว่าที่จาการ์ตาเขาต้องมีความมิดชิดในระดับหนึ่งแต่น้องลิซ่าก็ไม่ทิ้งความเป็นตัวตนในความแบบโชว์ LS เล็กๆ น้อยๆนะคะเพื่อความเซ็กซี่ ตัวแม่ตัวมงนำพญานะจ๊ะแต่งตัวเป็นก็อย่างนี้แหละเนาะทางด้านข่าวลือเกี่ยวกับเพลงของน้องลิซ่านะจ๊ะก็มีการหลุดออกมานะจ๊ะอย่างที่แอดเคยคาดไว้แหละเขาก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้น้องลิซ่าของเราเนี่ยจะมีการประกาศซิงเกิลใหม่ในงานแฟนมีตวันนี้ที่เกาสงไต้หวันและอาจจะประกาศอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกในงานแฟนมีตที่ฮ่องกงในประเทศต่อไปเนาะที่ซึ่งเป็นหมุดหมายสุดท้ายสำหรับงานแฟนมีตแผนงานของลิซ่าและทีมราวนั้นสุดยอดมากวางแผนต่อเนื่องทั้งได้พบแฟนๆซึ่งนานมากแล้วที่ลิซ่าไม่ได้พบปะลิลลี่และบริงที่รักน้องๆจริงๆงานแฟนมีตเดี่ยวใน5ประเทศที่กำหนดแค่นี้นั่นก็เพราะว่าไปตามดาว5แฉกที่กำหนดเส้นทางการเปิดตัวผลงานต่อไปของน้องลิซ่านั่นเองนะจ๊ะซึ่งว่าแน่นอนเรื่องนี้ก็จะไปประจวบเหมาะกับ VCR ที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้ที่แอดเคยพูดถึงไปแล้วแน่นอนว่าลิลลี่ทุกคนจะต้องเตรียมตัวดู VCR ในคืนนี้ว่าจะมีทำนองเพลงใหม่เป็นยังไงออกมานะจ๊ะและแอดก็รอมากๆว่าชื่อเพลงเนี่ยจะมีการแบบปล่อยไหมหรือจะมีการพูดถึงหรือเปล่าใบชื่อเพลงหน่อยก็ยังดีนะจ๊ะลูกสาวและแอดคิดว่าตอนที่ไปที่ฮ่องกงวันที่19ที่เขากะกะเนไว้ว่าจะมีการปล่อย trailer เพลงก็มีความเป็นไปได้ที่แบบสมมติว่าจบแฟนมีตที่ฮ่องกงปุ๊บลูกสาวของเราอาจจะมีการปล่อย trailer เพลงใหม่มาเลยก็เป็นไปได้ใครจะไปรู้ละจ๊ะอันนี้คือแบบ ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเลยอะทุกคนเข้าใจปะแล้วทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาได้นะจ๊ะแต่ยังไม่จบแค่นี้จ้าพอถึงงานแฟนมีตประเทศอื่นจะจบไปแล้วแอดก็ยังมีข้อความความประทับใจจากคนคนหนึ่งที่แอดรู้สึกว่าแอดก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่แอดไปสืบหน้า Facebook เขาแล้วเขาเขียนข้อความน่าประทับใจมากแอดไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวบอกก่อนนะแต่ว่าไปดูเนี่ยเขาเขียนว่าเขาเป็นนักการเมืองคือเขาชื่อกรจาติกวณิชอะไรสักอย่างนี่แหละซึ่งเอาตรงๆนะแอดก็ไม่ได้เป็นคนแบบอินกับการเมืองหรืออะไรขนาดนั้นแต่แอดดูข้อความเขาแล้วเนี่ยก็อยากจะมาเผยแพร่แล้วกันเพราะว่าการที่เขาไปร่วมแฟนมีตอัพกับน้องลิซ่าในครั้งนี้ก็เป็นการไปในฐานะของพ่อของลูกที่มีการชื่นชอบน้องลิซ่าส่วนตัวเขาเองก็มีความแบบว่าประทับใจแล้วก็อึ้งกิมกี่กับความสามารถแล้วก็อะไรต่างๆเกี่ยวกับน้องลิซ่าดูว่าเขาจะคิดยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยจ้าเขาบอกว่าเมื่อคืนก่อนประทับใจมากกับการที่ได้ไปดูลิซ่าออกมินิคอนเสิร์ตบวกแฟนมีตในงานที่จัดโดยเดนทิสเต้ผมเป็นคนที่ชอบ K-POP อยู่แล้วในระดับหนึ่งนะจ๊ะแต่ไม่เคยเป็นแฟนคลับของ blackpink ผมไม่คุ้นกับดนตรีที่มีการ choreograph หรือ synthesis มากเกินไปแต่ก็ชอบในพลังและลีลาการเต้นคือเป็นโชว์ที่สนุกแต่ให้เปิดฟังเฉยๆคงไม่ใช่เว้นทรายที่ยังฟังไม่เบื่อแต่กับลิซ่าผมยอมเลยออร่าการเป็น personality ระดับโลกชัดเจนมากและไม่ใช่เพียงเพราะสวยเก่งแต่เป็นเพราะบุคลิกนิสัยที่ทำให้แฟนๆรู้สึกเป็นกันเองกับเขาไม่มีอัตราความเป็นดีว่าเหมือนนักร้องดังๆบางคนลิซ่าอายุเท่ากับลูกสาวของผมผมเลยมองเขาในฐานะผู้เป็นพ่อและมีความรู้สึกปลื้มใจแทนคุณแม่และคุณพ่อเลี้ยงของลิซ่าบนเวทีลิซ่าเล่าว่าเข้าไทยปุ๊บก็รีบดอดไปหาคุณแม่ทันทีและอีกช่วงที่แฟนๆเนี่ยขอให้เต้นท่าหนึ่งแต่ลิซ่าปฏิเสธแบบอายๆว่าท่านั้นไม่ได้ค่ะคืนนี้คุณแม่มาดูด้วยอันนา ปานี้แล้วนะทุกคน อ่ะเขาก็บอกต่อว่าช่วงที่ผมว่าน่ารักที่สุดเลยคือช่วงที่เขาเนี่ยคัดแฟนคลับที่แต่งตัวเด่นๆขึ้นเวที ช่วงนี้ทำให้เห็นว่าทำไมลิซ่าถึงเป็นที่รักของแฟนๆ ลิซ่าสามารถทำให้ทุกคนที่ขึ้นเวทีรู้สึกเป็นบุคคลสำคัญของเธอได้ในช่วงเวลานั้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ สุดท้ายคือลิซ่าที่ไม่ใช่ลิซ่า blackpink สามารถแสดงออกถึงความเป็นไทยได้อย่างเต็มที่ในฐานะนักแสดงอีกด้วย ตรงนี้มีผลต่อคะแนนความนิยมชมชอบประเทศบ้านเกิดของเธอเป็นอย่างมาก ขอบคุณเดนทิสเต้อีกครั้งนะครับ นอกจากสินค้าคุณภาพระดับโลกแล้ว การเลือกลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์แต่แรกๆ สะท้อนวิสัยทัศน์ที่แหลมคมมากของผู้ตัดสินใจนั่นเองจ้า Oh my god ชมทั้งน้องลิซ่าแล้วก็ชมทั้งแบรนด์เดนทิสเต้ควบคู่กันไปเพราะสองสิ่งนี้ก็อยู่คู่กันอยู่แล้วนั่นเองนะจ๊ะ เอออ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็คงจะมาฝากกันประมาณนี้นะจ๊ะ ยังไงเดี๋ยวมารอดูกันคืนนี้ว่าจะเกิดอะไรที่เซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนแอดมั่นใจได้เลย เพราะฉะนั้น stay tuned นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวเซไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า